สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับ วันนี้นะครับก็มาดูกันนะครับ ว่าลุง พันทำอะไรเอ่ยหรือลุงไทยบ้านนอกนะครับ ลุงไทยบ้านนอกนะครับทำอะไรกันนะครับ
สวัสดีนะครับทุกท่านอยู่กับผมช่องในสวัสดีทุกท่าน
นี่นะครับมาดูกันนะครับว่า
ชวนทำอะไรไม่รู้นะ
นี่ครับ มาทำอะไรกันเอ่ย
ไอชวน โอ้โหถังขยะ YouTube
นี่นะครับโอ้
ดูชื่อเต็ม
นี่นะ
มันมีถัง มันมี โอ้
มาทำอะไรกันนะครับ ตอนนี้
ไม่ลบไหม
ลองดูดิ
เฮ้ยแจ๋วไม่ลบว่ะ
ลุงพันเอาขึ้นรถเหรอ
อ้าวขึ้นรถ
นี่นะครับ
เอาซ้อนกันไหมหรือว่าเอาฝาใครฝามาอย่างนี้เอาซ้อนกันแล้วก็เอาฝาแยกต่างหากไหม
เอา ฝาใครฝามันไปเลย
ไม่พอใช่ไหม
ตอนนี้เราเอาถังขยะไปไหนเนี่ย
หรือว่า
มันเป็นยังไง
พอแล้ว
เอา
เอาซ้อน
เอาซ้อนกันก็ได้
เอาไหนเอาฝาออกก่อนไหน
ฮะ
เอาฝาออกซ้อนกัน
เอาฝาออกก่อน
เออมันไม่พอมันไม่พอ
เอาไปไหนคะไปบ้านนอก
เอา ถังขยะ
โจยกจอกขึ้นไปแล้ว
ไปมอบให้พี่น้องเรานะ
ไปซ้อนแล้ว
อ๋อ
แต่ละที่นะ
โอ้มีน้ำด้วย
ก็ประมาณนั้นแหละ แต่ว่ามันมีถุงแล้วนะ
เอาโจยกจอก
มันมีถุงแล้วนะ
โจยกถังนะฮะวันนี้
เดี๋ยวลองใส่ถุงดู ครับ ลองใส่ถุง
โจ้ไม่ได้ยกจอกแต่ยกถังแทน
โอ้ปานเฮ็ดเอา
มันที่พอดี กะทั้งมันพอดีนะ
โอ้แอดก็ต้องแย่แล้วครับ
งั้นใส่ถุงไปเลยเอา
มันถุงมันต้องเหนียวเหนียวจังหน่อยเนาะ
ใส่ยกกัน
นี่เนาะ
อันนี้จริงมันพอดีแต่ว่าถุงมันขาด แล้วลองมากันนะตอนนั้น
ไหนจับนี้จับคนละข้าง
คนละข้างนะ
จะได้ไม่ขาด ถุงมันเล็กไปไหมนายว่า
เล็กไปครับถุงตัวนี้
เนาะ ลุงพันถุงมันเล็กไป
นี่ไง เกือบได้แล้ว
มันเบื่ออย่างเนาะ
ค่อยๆค่อยๆ
นั่น
บ้านลุงคน
พอดีเป๊ะเลยลุงพันธุ์ พอดีแต่ว่าต้องค่อยๆทำเอา
เอาลองใส่ เอาปิ้นมาเลย
จับไปมึงอยู่นี่
เอา
นี่นะครับ
โอ้ปานเฮ็ดเอา นี่ใส่ถุงไปเลยบอก
ใส่ถุงไปเลยดีกว่า
เอาไอ้ตัวที่ขึ้นไปแล้วดิ
ตรงนี้มันสะอาดดีละ มาทำกับพี่ ช่วยกันแบบนี้มันถึงจะไม่งั้นเดี๋ยวมันขาด
ว้าว อ้าว ไทยบ้านนอก รองเท้า
บอกว่าชุดเท่วะวันเนี้ย
ได้ขยะ
อย่างนี้เลยนะ เดี๋ยว
ทำไมเท่จังเลย
นี่ครับชุดลุงพันธุ์นะครับเท่มากเลย
เฮ้ย
นะคะตั้งแต่สวมตั้งแต่รองเท้าจนถึงนี่เลย
เต็มเลยคนนะ เต็ม
ไหนดูซิดูเอว มันผูกตรงไหนเนี่ย
มันคืออันนี้เลย
มันเอาตัวนี้ล็อกลง
อ๋อเป็นเข็มขัดเลยอ๋อ
ล็อกครับ แล้วก็ล็อกไว้
เจี๊ยบเลย
เอ้าทำไมตัวนี้มัน
มันน่าจะได้นะ
ล็อกไว้ เอา
เออเอา
มาดิ
โอ้ก็ท่าเถอะเกือบบูดเจ้า โอ้
เขาท่ามากเลยเท่
เท่นะ
เข้าขึ้นน้ำลึกถึงหำได้แน่
มากเลย
ดูดิมันถึงมันเว้นเอาไว้ตรงนี้มันทิ้งง่ายตรงเตงได้น่ะนะ
ยัดทำเปียกบ่
เออมันไม่มีแบบครอบหำไปเลยบ่
เอาไปเงี้ยวเนี่ย
หัวแล้วหัว
หัวประสัน
เอาละ
อะไรเอ่ย
มันน่าจะมีครอบ
สาวยอยังค่ะว่ามีช่อง
ไปหมดนะเนาะ นี่มันเหลือไว้ตรงนั้นทำไมนะ
ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ของลุงเห็น
โอ้ยระบายระบายระบายอากาศระบายอากาศ
จุดสนใจอย่างนั้นแหละ ติดตามนะคะขอบคุณค่ะคุณสาวย่อนะคะขอบ
นี่นะครับ
คุณมากค่ะ คุณช่อง
เอานี่เอา
เราขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยว
ของฝากก็ได้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel by นีนานะคะ ไลฟ์ที่ช่องของ น้องยูทูบเบอร์
นี่นะครับก็ลุงพันธุ์ก็เตรียมไว้นะครับนะนี่นะครับ
channel by นีนานะคะมาอยู่หน้าบ้านลุงพลนะคะ เจอท่านหัวหน้าพอดีค่ะไลฟ์คู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็เก็บขึ้นรถเก็บขึ้นรถแล้วไปสายต่อเนาะ ไปย้ายน้ำจุดต่างๆบ่
ครับ
ค่ะ
พี่น้องเฮาที่นั่นบ้างที่นี่บ้าง
ค่ะ
มองใดมีขยะก็เตรียมเด้อมื้อนี้เด้อ
เตรียมยายนะคะวันนี้
เตรียมขยะนะครับ
นอกจากจะยายถังไม่พอยังเก็บถุงขยะด้วยใช่ไหมคะวัน
นี่ไงเอ็มเตรียมไว้ให้แล้วสองถุง
เอาขยะด้วยครับขึ้นรถเล้ย
นี้ โอ ลุงพันธุ์จะเก็บทุกวันศุกร์เนาะ
เออไม่เอาถุงมาไหนเนาะถุงมือ
สุดสัปดาห์นะคะ โดยเดิมแต่ดั้งเดิมนั่งเดิมมาแล้วก็เป็นทุกสัปดาห์นะคะ
นี่นะครับก็
เก็บขยะแดงค่ะ
เตรียมไปให้นะครับเตรียมแล้วนะครับนะนี่ครับ
ดีใจกับลุงพันธุ์ด้วยนะคะได้บองรถใหม่แล้ววันนี้ รอบนี้รอบแรกที่ใช้บองรถใหม่นะคะ
เตรียมแล้วนะครับเตรียมแล้วนะครับนะ
มาเปรี้ยวมาลูกมาออกมาอีแม่อยู่ที่นะ
มายกขึ้นมา
เอาเปรี้ยวยัดขึ้นถังขยะเลย
ที่ขึ้นไปยังไม่ได้ใส่ก็มีใช่ไหมโจ้
มากลามา
เอาออกมาดิโจ้เอาออกมาเอาออกมา
บอเอาถือไปน้ำเพราะว่าคนใส่ไว้ครับแล้วใส่
ไม่ทำไปเลยไปกังวลดินเฉอะแฉะโจ้ออกมาดิแป๊บเดียว
บอมันอยู่ข้างล่าง
เขาก็เตรียมนะครับ
น้องโจ้นะคะอยู่บนรถ
โจ้ครับขอที่ยังไม่ได้ใส่หน่อยนะครับ
ในโพธินะคะพี่ละวันชาแนลแล้วก็คุณไทยนะคะลุงพันธ์ไทยบ้านนอก
ใจเย็น
นี่ครับ
เด้อ
ครับ
ก็มาเป็นกำลังใจให้ลุงพัน
เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ FC นะ
ด้วยนะคะ
หรือไม่ก็เอาถุงให้น้องใส่ข้างบนก็ได้
เตรียมถังขยะมานะคะ เอาไปแจกจ่ายตามจุด
น้องจะได้ไม่ต้องยกลงมา
ไม่เป็นไร
ต่างๆเป็นรอบแรกรอบแรกกับรอบแรก กันนะคะ เมื่อวานก็กันเป็นสกรีนชื่อนะคะถังขยะช่วยง่ายต่อการจัดเก็บนะคะเผื่อไปเอาขยะไปทิ้งนะคะไปทิ้งที่ ส่วนคนของเราเจ้าเราจะได้เก็บถังขึ้นรถถูกนะคะ นี่นะมีเบอร์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
หลายใบเลยบอก
คิดว่า
ถึง 15นะคะ
งาน
ไม่ได้ใส่เบอร์ ทางรีบๆเนาะ
นี่นะครับ
อุ่น
เป็นบรรยากาศในการ
ลงด้วยเนาะ
นี่นะครับ ก็เตเอาถุงดำนะถุงดำ ใส่ถังไว้นะครับนี่นะครับเอาถุงดำใส่ถังไว้นะแบบนี้นะครับ FC นะ
คลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ให้บอก FC ในนั้นเลยบอกว่าอ๋อให้บอกในห้องอะให้มากดเฟื่องอะไปพูดได้เลยมีกี่คนก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ คุณพี่ละวันนะคะไทยก็กำลัง
โจลงมาทำไม
สวมถุงขยะนะคะถุงดำนะคะ
โจลงมาไหมครับ
เพื่อที่จะ
หมดยัง
ใส่ขยะแล้วก็นำไปทิ้งนะคะ
นี่นะครับก็เอา
แน่
ขยะนะไอถุงดำนะครับนะใส่ในถังไว้นะครับ เอาถุงดำใส่ในถังไว้แบบนี้นะครับเพื่อที่จะได้เอาขยะไปทิ้งได้นะครับนะเพื่อจะได้เอาขยะไปทิ้งได้นะครับอย่างสะดวกนะครับ FC นะครับนี่นะครับ
โอเคอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นะครับ
จุดต่างๆนะคะที่ควร
ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
กันลงไปเรื่อยๆ
ได้เห็นนะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ
พูดเนี่ยก็รู้เลย
ค่อยๆลง